เพื่อนๆคนอื่นได้มากขึ้น ใช่แล้วก็กล้าที่จะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้
ของน้อง เอ่อ น้องรู้สึกว่าแบบ ได้ได้ได้รู้จักรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นน่ะคือเหมือนกับด้วยความที่มอต้นน่ะกฎเกณฑ์ทุกอย่างมันบังคับให้เราไปในแนวทางนั้นอยู่แล้วอ่ะ มันไม่มันไม่มีคือถ้าตามตราบใดที่เราอยู่ในกฎระเบียบของเขาอ่ะก็คือมันก็จะไปในแนวทางเดียวๆกันทุกอย่างก็จะไปไปเหมือนเหมือนกัน แต่พอเหมือนกับ พอมาดารุณอ่ะอาจารย์ค่อนข้าง รู้สึกว่าอาจารย์ค่อนข้างให้ใช้ชีวิตแบบเด็กมหาลัยเลย แบบคุณต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณเองเราอาจารย์มีหน้าที่แค่ support แบบ support เท่าที่อาจารย์ support ได้ แต่ว่าในเรื่องของความคิดในเรื่องของแบบการรับผิดชอบตัวเองก็คือคุณรับผิดชอบตัวเองได้เลยคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำอยากนอนตอนไหนคุณก็นอนแค่คุณตื่นมาเรียนทันคุณก็คุณก็โอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยแบบ มันให้อิสระทั้งทางด้านความคิดและแบบ การกระทำอะไรของเรามากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้ไหลตามตามแนวคิดของสังคมมากขึ้นนะแบบเหมือน เราเราได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันเป็นสิ่งที่แบบเราต้องการจริงๆมันไม่ได้แบบเป็นแค่เพราะว่าคนรอบข้างบอกว่าเราต้องเป็นแบบนั้นหรือแบบเออค่อนข้างไปแนวทางเดียวกันกับน้องอิงนะ รู้สึกว่าได้เป็นตัวเองมากขึ้น
ยังไงดี
ใครจะพูดก่อน
<laughs>
เรื่องพูดก่อนไหมจะได้กินข้าวต่อ
โอเค ได้ได้
โอเค ก็คือแกะน้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้มหกใส่ขาอยู่แต่ไม่เป็นไรเราสตอง ก็คือ ดารุณทำให้อะไร เอ้ยดารุณเปลี่ยนอะไรเราว่า
อ้าว อะไร
ดิฉันงงมากค่ะเหมือน present forum เอาใหม่ เมื่อกี้พูดอะไรไปหรือยังโอเค ก็คือว่า ดารุณเปลี่ยนอะไรว่า คือเดิมเนี่ยเราอยู่โรงเรียน ที่มันเป็นโรงเรียนที่ เอ่อคนอื่นเขาติ่งหู แต่เราต้องครึ่งหู เราต้อง ว่าอย่างสวยงามและเราอยู่ชมรมมารยาทแต่เราก็ยังเป็นเรา เรายังเป็นพี่สันเรายังเป็นอะไรเหมือนเดิมตอนที่อยู่มอต้นก็คือเราเป็นเรา เรามาอยู่ดารุณ เราก็ยังเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะว่า ถ้าเป็นโรงเรียนเก่า เพื่อนมันจะไม่กล้าไปกับเรา ครูมันจะไม่ได้ support ไปกับเรา แต่พอมาโรงเรียนเนี้ย เรายังเป็นเราที่มีคนคอย support เราอยากไปสรรก็มีเพื่อนคอยไปด้วย อาจารย์คอยไปด้วย เราสนใจวิจัยเพื่อนก็โอเค อยากทำด้วย โอเค เราไปการอาจารย์หา contact หานู่นนี่นั่นให้ เราอยากทำงานอาสา เราก็ทำเราก็ได้ทำจบมา เราก็ยังมี connection กับคนที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยประมาณแบบร้อยสองร้อยคน แล้วเราก็พูดคุยกันตลอด เวลามีมงมีม็อบเราก็พูดคุยกันได้ตลอด ทุกคนแบบโอเคมาก nice มากแบบ เออมันทำให้เราแบบรู้สึก มันคุ้มค่าในการที่เราจะใช้ชีวิตในช่วงสามปีแม้ว่ามันจะมีออนไลน์หนึ่งปีแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตที่มันแบบควรจะใช้อ่ะถ้าอยู่โรงเรียนเก่าเราไม่ได้มีทางใช้ชีวิตแบบนี้แน่นอนอ่ะอืมประมาณนี้
สำหรับเรานะมันจะมีวันแรกที่แบบว่า
เราจะ
เรามามอบตัวใช่ไหมเขาก็จะเปิดแบบว่าวิดีทัศน์ใดๆแบบว่าเออมันก็มีคำพูดของผู้ปกครองคนหนึ่งเขาพูดประมาณว่า พอลูกเขามาเรียนที่เนี่ยเหมือนกับว่า ต่อให้ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเขาอยากจะเป็นอะไรแต่ว่าพอจบออกไปแล้วอ่ะเขาจะรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรต่อเอออะไรประมาณเนี้ยซึ่งพอเรามองย้อนกลับมาจากตัวเองในตอนนี้อะนะเออเราก็รู้สึกว่า ดรุณก็ทำให้เรากลายเป็นคนแบบนั้นได้จริงๆเพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเอายังไงต่อเราแค่เข้ามาดรุณเพราะว่ามันเรียนฟรีมันมี iPad มันมีหอพักมีอาหารเออแค่นี้เลยก็เพราะว่าเราแบบเบื่อโรงเรียนเก่าด้วยแล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีสวัสดิการดีกว่าก็เลยมาแต่ว่าสามปีในเนี้ยคือเราอะเราได้รู้จักว่า safe zone จริงๆมันเป็นยังไงเออหนึ่งก็คือเพื่อนคือเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่มีเพื่อนดีมีคนรอบตัวที่แบบสนใจเรื่องเดียวกับเราก็มีหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเดียวกันแต่ก็เข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ไปจนถึงอาจารย์ที่แบบก็คุยได้ในหลายๆเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องชีวิตเรื่องงานแล้วก็แบบตัวโรงเรียนตัวระบบของโรงเรียนเองที่เรารู้สึกว่ามันมีความ สามารถในการที่จะ support เด็กได้ดีกว่าก็คือหนึ่งก็คือแบบทรงผมอะไรเงี้ยจะอะไรยังไงก็ได้กำหนดแค่แบบใส่เสื้อใส่กางเกงแค่นั้นพอ เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโรงเรียนที่ให้อิสระเราค่อนข้างมากแล้วทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอะไรประมาณนี้ก็สุดท้ายแบบพอออกมาได้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็น safe zone เป็นพื้นที่หนึ่งที่แบบ ทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอ่ะเราก็ยังแบบ ทำให้เราแบบมีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตเราอ่ะ เราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราจะทำอะไรต่อไปเออประมาณนี้
สำหรับเราก็คือเรารู้สึกว่า ตอนอยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยเราไม่ได้แบบมีความมั่นใจแล้วก็ยัง ยังแบบ คือเราอ่ะมีเป้าหมายในชีวิตแล้วนะในตอนนั้นแบบเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้รับการ support จาก เพื่อนจากที่บ้านหรือว่าจากทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราก็มาที่นี่เพียงเพราะแบบ มีรุ่นพี่แบบไปแนะนำว่าแบบเออที่นี่ทำสีผมได้เรารู้สึกว่าแบบเชี่ยเขาแบบ ยังไงแค่ไม่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรียนหรอกเพราะว่าแบบแค่ยังไงแค่แบบสิทธิบน แบบร่างกายเราอะไรเงี้ยแบบอิสระในการแต่งกายของเราเขาก็แบบอนุญาตให้เราในการเป็นตัวของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรื่องเรียนก็คือ ก็คือรู้ๆกันอยู่ว่าแบบก็คงดีแน่ๆ แล้วก็เลยเลือกเรียนที่นี่แล้วแบบเราก็ ดีใจมากๆที่ได้มาเรียนที่นี่เพราะว่าแบบเพื่อนๆแบบเป็น safe zone จริงๆแบบ ถึงเราจะไม่ได้คุยกับเพื่อนเยอะถึงเราจะแบบเก็บตัวอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็แบบเดินไปเคาะประตูหาใครก็ได้แล้วก็บอกมึงมึงแบบช่วยตรงนี้หน่อยแล้วแบบทุกคนก็พร้อมช่วยกับเราอะไรเงี้ยถึงช่วยไม่ได้ก็แบบก็พยายามแบบ struggle ไปกับเราหรือแบบอาจารย์ก็ support เราในทุกๆเรื่องแบบ มีครั้งหนึ่งแบบพาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแบบไปตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มเลยกลับมาดึกมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออาจารย์แบบพึ่งเราได้จริงๆเหมือนที่นี่เหมือนเป็นบ้านเราเราผูกพันกับทุกคนมากๆแล้วก็แบบ สร้าง moment ดีๆเอาไว้เยอะมากสนุกมากๆรู้สึกว่าสามปีมัน มันน้อยอ่ะแบบ คิดไปคิดมาก็แบบเออมันมันเร็วไปหรือเปล่าวะแบบฉันอยู่มาแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยแบบพอตอนจะจบแล้วแบบน้ำตาไหลมาก
อืม
แต่ก็ถ้าให้คิดย้อนกลับไปอีกทีก็ไม่เสียใจที่เลือกเรียนที่นี่เลย
เราคือคือที่เนี่ยมันมันทำให้เราโตขึ้นทั้งในด้านความคิดการใช้ชีวิตคือ คือเขาไม่ได้แค่สอนให้เราเรียนเพื่อเรียนจบไปเป็น เป็น คนนะเป็นนักศึกษามหาลัยคนหนึ่งเป็นคนที่ทำงานคนหนึ่งแต่เขาสอนให้เรามีความเป็น global mindset ก็คือมีความแบบเป็นพลเมืองของโลกใบนี้อย่างแท้จริงอ่ะคือคือเขาสอนให้เรามีความความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนพี่น้องทุกคนที่อยู่ร่วมโลกกับเราสอนให้เรารักเพื่อนร่วมโลกของเราสอนให้เรารักสิ่งแวดล้อมอะไรพวกเนี้ยคือคือมันเป็นสิ่งที่โรงเรียนอื่นจะไม่สอนคือส่วนมากอ่ะก็คือถ้าเรียนมทมันจะมีวิชาที่เรียกว่า ที ยู ใช่ไหมวิชา ที ยู มันจะสอนพวก global mindset แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ยคือ ดารุณสอนเราตั้งแต่เราอยู่มปลายซึ่งมันเป็นการปลูกฝัง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนเป็นวิชาอะไรเลยเว้ยคือแค่เราใช้ชีวิตของเราในดารุณอ่ะมันทำให้เราโตขึ้นมากลายเป็นแบบพลเมืองที่ดีของโลกได้อ่ะ อืมประมาณนั้น
เรารู้สึกว่าแบบ ดรุณมันทำให้เราเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะแบบเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ยพอมาอยู่ที่นี่แบบได้รับการ support จากเพื่อนๆจากอาจารย์แล้วเราแบบ เหมือนเปลี่ยนจาก คนหนึงเป็นอีกคนเลยจากคนที่เก็บตัวตอนนี้ก็แบบยังไงกล้าแสดงออกมากขึ้นอ่ะเรา ถ้าพูดตาม
ใช่
เอ็ม บี ที ไอ คือเราเปลี่ยนจาก ไอ เอ็น เอฟ พี เป็น อี เอ็น เอฟ พี ไปเลย
คือคือมันสอนให้เราใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นอ่ะ อืม
ใช่ แล้วเหมือนมันทำให้เรา manage ชีวิตตัวเองได้ด้วยแบบฝึกเหมือนเป็นการฝึกใช้ชีวิตด้วยตัวเอง รู้สึกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม ใช่แล้วด้วยสังคมด้วยอะไรอ่ะมันมันจะมันจะ support ให้เรากล้าที่จะลองผิดลองถูกคือมันจะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นคือแบบถ้าเราผิดเราจะเสีย self ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นที่ดารุณอ่ะผิดก็คือผิดผิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาจารย์ก็ผิดเหมือนกันทุกคนผิดได้อ่ะ
อ่าใช่ผิดก็เอาใหม่
ทุกคนแบบ ใช่เขาสอนว่าเราสามารถพลาดได้นะเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคนที่ perfect ตลอดเวลาใช่ คิดถึงว่ะ
<laughs>
อยากคิดถึงว่ะทำไมไม่มีมหาลัยดารุณวะ
ถ้ามหาลัยเปิดเป็นดาถ้าดารุณเปิดมหาลัยด้วยนะ สมัครเลย
<laughs> เออ กลับมาเรียนปีหนึ่งใหม่
อันนี้จะเป็นคำถามสุดท้ายและสุดท้ายจริงๆก็คือฝากถึงน้องๆหรือคนที่สนใจที่จะเข้าโรงเรียนเรา
โคเซนเหลือแค่อิงแล้วหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อิงจะได้พูดในมุมเด็กโคเซนให้ฟังว่า เอออยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนที่คิดว่าจะเข้าในปีหน้าว่าเออถึงว่าวมวกับที่เป็น อี เอส ซี กับโคเซนน่ะจะมาจากดรุณเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความต่างกันที่ว่าโคเซนมีความเสี่ยงนะ เพราะว่าเราจะต้องรู้ตัวเองจริงๆว่าเราอยากเรียนวิศวะจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเข้ามาเพราะคิดว่า อยาก อยากเข้ามาเรียนที่นี่อ่ะ คือไม่ใช่ที่นี่ไม่ดีแต่ว่ามันจะเป็นการที่จะเสียเวลาในชีวิตมากๆไปเลยต้องห้าปีไหนจะชดใช้ทุนอีกห้าปีอยากให้ทุกคนที่แบบว่าคิดว่าอยากเข้าโคเซนอ่ะคิดดูดีๆด้วยว่าเออเราอ่ะชอบจริงๆหรือเปล่าอยากเรียนวิศวะจริงๆไหมถ้าอยากเรียนจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น automation หรือว่า engineering แบบเอ่อ automation แล้วก็ bio engineering อ่ะคิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ดีมากๆเลยรวมถึงรวมถึงที่เป็นของสจวด้วยนะเพราะว่าเราจะเสียระยะเวลาไปเยอะมากเราจะถอยกลับไปเริ่มต้นใหม่ยากเลย เออ เม็ดเงินที่ลงทุนกับตรงเนี้ยมันก็สูงมากๆด้วยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆถ้าจะมาอยู่ที่เนี่ยอยากให้คิดดีๆแล้วถ้าคิดดีแล้วแล้วอยากเป็นวิศวะจริงๆอ่ะ เออหญิงคิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เหมาะกับเขาจริงๆ ที่น่าจะ support เราทั้งเรื่องการเรียนเราจะจบไปเป็นวิศวะที่เก่งมากๆแน่นอนเพราะว่าอาจารย์เราก็เก่งมากแล้วสังคมเราก็ดีมากเราจะจบไปเป็นพลเมืองโลกที่ดีแบบที่พี่พี่ทุกคนอ่ะเขาพูดเมื่อกี้ รับรองได้เลยว่าสังคมที่เนี่ยจะดีมากๆแล้วก็เอื้ออำนวยให้น้องเขาเรียนมากๆมากกว่าที่แบบเออที่อื่นเป็นอ่ะเพราะว่าเราเราอยู่กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่ว่าจะการใช้ชีวิตการเรียนเราจะได้ทำร่วมกันทั้งหมดเลยอยากให้คิดดูดีๆว่าเออมันใช่จริงๆไหมถ้าใช่ก็เอาเลยสู้ๆกลัวว่าเข้ามาแล้วแบบจะไม่ได้ชอบจริงๆอ่ะเพราะมันถอยกลับไม่ได้
อืม
อืม
แล้วอ่ะ อย่าง
ใช่
อย่างถ้าเป็น อี เอส ซี อ่ะ อี เอส ซี ยังมี moment ที่เราสามารถรู้ได้ว่าเออกูเข้ามาแล้วกูไม่ได้ชอบวิศวะจริงๆนะแล้วเราก็เปลี่ยนกลับไปเรียนแผนที่เราชอบอย่างเงี้ยเพราะว่า อี เอส ซี ไม่ได้เรียนวิศวะอย่างเดียวอ่ะเรียนการใช้ชีวิตด้วยอย่างเงี้ยเอออิงว่าที่เนี่ยมันสอนการใช้ชีวิตอะแต่ว่าเนี่ยคือจุดต่างที่โคเซนกับ
อืม อืม
อี เอส ซี ต่างกันยังไงก็คือโคเซนอะเราเลือกชีวิตเราไปแล้วอะแล้วเราก็ต้องอยู่กับสิ่งเนี้ยไปตลอดชีวิตแน่ๆมันยากมากที่เราจะถอยกลับไปเริ่มต้นใหม่เริ่มได้แต่มันยากจริงๆอะเท่ากับว่าสิบปีที่เราเสียไปอะเราจะไม่ได้อะไรเลย
ก็ ก็มามาเราขอเรา ก็คือ น้องๆคนไหนที่ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าอยากเรียนที่ อี เอส ซี จริงๆอยากเข้าจริงๆก็ ก็ขอให้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ศรัทธากับมัน เพราะว่า ตอนเราสอบเข้าอ่ะคือ เราก็เราก็ไม่ใช่คนที่โดดเด่นเลยเราไม่ใช่คนเรียนเก่งอ่ะคือเราแค่เชื่อว่าเราที่นี่เหมาะกับเราอ่ะ เราก็เราก็เข้ามาจนถึงทุกวันเนี้ย จนเราจบจากโรงเรียนเนี้ยคือ ให้ให้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น ถ้าตัดสินใจดีแล้วก็ลงมือเลย ไม่ไม่ต้องกลัว ให้ให้คิดว่าอย่างน้อยอ่ะเสียใจที่สอบไม่ติดยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้สอบอ่ะ
คือไม่ต้องไปสนใจใครว่าเขาจะบอกว่าเราไม่เก่งเราไม่ได้โดดเด่นในห้องเนี้ย
ใช่
คือคือพี่หนูก็เป็นคนหนึ่งที่หนูก็ไม่ได้โดดเด่นในห้องแล้วก็ไม่ได้มีใครคิดว่าหนูจะสอบติดอ่ะแต่ทุกวันนี้หนูก็เข้ามาเรียนที่นี่ได้อ่ะเราต้องศรัทธาตัวเองจริงๆอ่ะ
อืม ใช่ อืม ถ้าตัดสินใจได้แล้วก็เอาเลย
เอาเลยจริงจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคิดดีแล้วอ่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าที่นี่ดีจริงๆ
รุนอะ อันนี้ย้อนกลับไปในข้อที่ข้อที่ถามว่าดรุณเนี่ยจบไปแล้วต้องเป็นวิศวะทุกคนไหมอันเนี้ย อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆตั้งแต่เข้าดรุณมา
ตลอด
ว่าแกจะเรียนวิศวะหรอแกจะเรียนวิศวะหรออันนี้ก็ตอบตลอดว่านี่ไม่ได้จะเรียนวิศวะ คือจริงๆอ่ะตอนมต้นน่ะนี่เป็นพวกที่อยู่ในพวกที่ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนวิศวะก็เป็นหนึ่งช้อยที่แบบเรารู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดีนะ ก็อยากจะลองดูว่าแบบเอ้ยเวลาเขาเรียนจริงๆเขาเรียนกันยังไงวะ พอเราเข้ามา ส่วนตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบถนัดกับวิศวะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยากจะเรียนต่อในสายวิศวะแต่ถามว่าเรียนได้ไหมก็เรียนได้เพราะมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้วิศวะจ๋าขนาดนั้นขนาดที่แบบคุณเข้ามาแล้วคุณจะต้องตายแน่ๆถ้าเกิดคุณไม่ได้วิศวะ คือ ถ้าสำหรับน้องที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้ถนัดวิศวะขนาดนั้นหรือตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นสายสถาปัตย์ไม่ได้จะออกแบบเก่งอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้มีปัญหาในส่วนนั้นเลยสำหรับการเข้า อี เอส ซี นะ รู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างมันสามารถปรับกันมาได้ เพื่อนที่รุ่นเดียวกันกับพี่ที่แบบวาดรูปไม่เก่งออกแบบไม่ได้กันก็มีหลายคนคนที่ไม่ถนัดวิศวะก็มีหลายคน
อืม
แล้วก็คนที่จบคนที่จบดรุณไปอ่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าแบบว่า ของรุ่นอื่นประมาณไหนนะแต่เหมือนกับรุ่นนี้เท่าที่แบบลองถามถามดูว่าแต่ละคนอยากจะแบบไปไหนต่อกันบ้างอ่ะ ก็คือแบบ เอ่อวิศวะแพทย์แล้วก็อื่นๆเนี่ยเป็นแบบสามสิบสามสิบสามสิบเท่าเท่ากันเลยอะ คือทุกที่มันแบบเท่าเท่ากันหมดแบบเหมือนถ้าเกิดใครคิดว่าแกแบบ แกมุ่งไปทางแพทย์มากกว่าเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าแกจะเข้าดรุณไม่ได้อะ
อืม
ก็รู้สึกว่า มัน มันมีทางให้เลือกเยอะมากกว่านั้นมากๆบางคนไป บางคนไปรัฐศาสตร์บางคนไป ไปบัญชีไปการตลาดบางคือมันมันหลากหลายมากๆมันไม่ได้แบบยึดติดอยู่แค่นั้นน่ะ ถ้าแกจะมาเอาแบบ สังคมที่ทำให้แกรู้สึกว่าแกโตขึ้นหรือว่า เอ่อทัศนคติของผู้ใหญ่ในแบบที่ในแบบที่ ในแบบที่มันควร ไม่รู้สิรู้สึกว่ามันควรจะเป็นจริงๆถ้ามันไม่ conservative อ่ะ เออ
อืม
ก็แกก็ลองมาดูที่นี่ได้มันดีมากจริงๆ
อืม
ก็คือดารุณแบบไม่ได้สอนแค่การเป็นวิศวะแต่แต่เหมือนไม่ได้สอนให้เราเป็นวิศวะแต่แค่แบบสอนให้เราคิดแบบวิศวะมากกว่า
อืม ใช่ เพราะว่าจริงๆรุ่นเราก็มีคนไปเรียนนิติก็มีเรียนบัญชีก็เยอะ
อืมรุ่นเราก็คือแพทย์เต็มเลย
คือรุ่นเราไปเรียนบัญชีเยอะมาก แพทย์ก็เยอะแพทย์แพทย์ก็เยอะ
ใช่
คือเรียนดรุณมาแล้วแบบจริงๆมันไปได้แบบเรียกว่าไปได้ทุกอย่างจริงๆเลยนะอยู่ที่ว่าเราสนใจด้านไห่นเออคืออาจารย์ในโรงเรียนก็พร้อม
ใช ใช่
support ตลอดอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม คือต่อให้เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละว่าเราไม่ชอบอะไร
เหมือนส่วนตัวเนี่ยที่แบบพูดเพราะว่าแบบเหมือนมีรุ่นน้องหลายๆคนที่แบบ
อืม
เหมือนตอนแรกนางก็บอกว่าเออนางก็อยากจะลองมา มาดารุณดูพอปรากฏว่าไปทักหาอีกทีนึงก็คือแบบว่าน้องบอกว่าน้องไม่ได้เลือกดารุณไปเพราะว่าแบบว่าเออรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นแพทย์มากกว่าไม่กล้าลงดารุณเพราะกลัวว่า มันจะไม่สามารถ support ในด้านฝั่งแพทย์ได้เท่ากันกับที่อื่นอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็แบบอดเสียดายแทนไม่ได้ว่าแบบเออ
คือ คือ คือจริงๆแล้วตอนม หก มันจะมีวิชาเลือกที่ถ้าได้เรียน onsite มันจะมีวิชาเลือกที่แบบเป็นสำหรับสายแพทย์โดยเฉพาะเลยนะก็คือเป็นวิชาที่แบบทำหัตถการเลยอะได้ได้ฝึกเย็บแผลได้อะไรเลยเว้ย
ปีหลังๆยุบไปแล้ว
รู้ไปยุบไปแล้วเหรอ
น้องไม่มี น้องไม่มี
เสียดายมาก
ยุบไปแล้วเหลือแค่เซอร์ไบโอฮะเหลือแค่เป็นแบบยังไงเรียนเรื่องชีวะแบบเออรวมๆอะไรเงี้ย
เศร้าอะ อ๋อเหรอ
แต่น้องอยากให้มีนะน้องอยากให้มีจัง
มันลำบากในการสอบ
เสียใจว่ะ เสียใจว่ะ
ถ้ากลับไปเปิดแบบตัวตัวอาจจะอาจจะกลับมามีอีกครั้งก็ได้นะแต่เขายุบเหมือนกับว่า
ใช่ถ้า
แบบ
เพราะ
แต่
เขาเรียก
มันอัน
ออนไลน์น่าจะ
ว่าอะไรแบบ
นี้มันออนไลน์ไม่ออนไลน์มันไม่สะดวกด้วยแหละคิดว่า
ยาก
อืมจริง
แต่จริงๆนะถ้ากลับไปเรียน onsite ได้อะพี่ว่าขอให้อาจารย์ปาสอนก็ได้เว้ย ขอให้อาจารย์ปาสอนแบบเปิดคลาสเล็กๆก็ได้แหละใช่
นั่งเย็บแผลกัน
ถ้าอาจารย์ปาแกว่างอาจารย์เบียร์ก็น่าจะสอนอ่ะ อืม
เรื่องเปิดไมค์เรื่องมีอะไรจะพูด
ฮะ อ๋อถ้าไม่ใช่เรื่องหัตถการโอเคงั้นฝากถึงน้องๆใช่ไหมเนื่องจากว่าเราก็ทำงานสายสังคม
<laughs>
แต่จริงๆเราเป็นหมอใช่ไหมเราทำงานหลายๆด้านแล้วเราก็พบเจอคนหลายๆแบบแต่ทุกคนก็จะบ่นว่าการศึกษาไทยมันแย่อย่างนู้นมันแย่อย่างนี้ ทางที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโรงเรียนดีๆอยู่อย่างเช่นโรงเรียนเราแต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่ได้ทั่วทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะ ออกมาจากจุดที่คุณคิดว่ามันแย่มันไม่ดีตรงนั้นอ่ะมันก็ยังมีโรงเรียนเราที่คุณสามารถลองมาใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้ได้ แล้วไม่ชอบใจไม่ถูกใจยังไงคุณสามารถ ส่ง feedback กลับไปให้อาจารย์เพื่อที่เขาจะได้พัฒนาโรงเรียนอะให้มันตอบโจทย์คนอื่นๆที่เขาจะมาเรียนในอนาคตได้มากขึ้นเพราะว่าเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเรามีคนที่เคยเรียนมาก่อนแล้วก็ feedback ไปให้อาจารย์แล้วก็มาปรับแก้แล้วก็แก้ไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะดีกว่าหลายๆโรงเรียนที่เป็นยังไงเจ็ดสิบปีร้อยปีแม่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมคลานเข่าไหว้อาจารย์ยังไงก็ต้องคลานเข่าเหมือนเดิมซึ่งมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นในโรงเรียนเราอ่ะ
ใช่
อืมก็
แบบ
ถ้าคุณอยากลองมีชีวิตดีๆดูมาศึกษาโรงเรียนเราแล้วในอนาคตคุณจะไปปรับใช้กับโรงเรียนอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เหมือนที่อยู่มาเจ็ดปีก็มีแต่ถอยหลังลงคลองไม่พัฒนาสักที เมื่อไหร่มึงจะออก
นะคะ ก็ถ้ารู้ตัว
เมื่อไหร่
ก็เพราะว่าไม่ <sighs> นั่นสิเมื่อไหร่จะออก
เออ
ทั้งหมดเลย
จะบอกว่าที่เนี่ย
ยังจำแม่พลอยไม่ชอบกินสลิมได้อยู่เลยนะคะ
ต้องเชียร์ให้
ที่เนี่
อะไรนะ
ผอไปสมัคร
ยอาจารย์แบบ ที่เนี่ยอาจารย์
จริงๆโรงเรียนเราเคยมี เคยมี
ฮะ
อาจารย์ที่สอนโรงเรียนเราไปเป็นสสแล้วแล้วก็โดนตัดสินสสแล้วด้วย
อ่า
อ๋อเออใช
เป็นอาจารย์พิเศษนะ
่
เป็นแบบว่า
ใช่เป็นอาจารย์พิเศษแต่ว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นแปดอ่ะรุ่นแปดรุ่นเจ็ดรุ่นแปดอ่ะจะได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์จุ้ยแกตอนมหก ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนแค่ตอนมสี่แต่ว่าหลังจากนั้นคือพออาจารย์แกเริ่มทำพรรคอนาคตใหม่อ่ะแกก็เลย
อืม
หยุดสอนวิชาภาษาอังกฤษไป อืม ใช่
อืม จริงๆแล้วแบบโรงเรียนเราอ่ะอาจารย์ไม่ได้ก็อย่างที่ทุกคนฟังฟังมาแหละว่าอาจารย์เรา friendly แล้วก็ support นักเรียนคืออาจารย์เรา ไม่ได้ถึงขั้นแบบแตะต้องไม่ได้นะแบบเราติอาจารย์ได้อะไรได้หมดเลยส่ง feedback ได้คุยกับผอก็ได้แบบพูดถึงเรื่องคุยกับผอแล้วก็ ต้องเล่าไงว่า
ผอใจดีมาก
เออเราแบบสามารถแบบบุกเปิดประตูเข้าห้องผอแล้วแบบผออันนี้มีเรื่องมาคุยได้เลยผอยังบอกเลยว่าแบบถ้าถ้าโดดเรียนแล้วไม่รู้จะไปไหนก็แบบมาคุยกับผอก็ได้อะ
นั่งเล่นห้องผอมีขนม
อืม
เพื่อนพี่เคยติดรถผอกลับบ้าน
แต่ อาจารย์เคยมีอาจารย์พูดอยู่ว่าในห้องอ่ะถ้าเวลาเรียนอ่ะอาจารย์เป็นอาจารย์แต่ถ้านอกห้องอ่ะ อาจารย์ก็แค่รุ่นพี่แกคนนึงนั่นแหละ
ใช่
อาจารย์ส้มไงอาจารย์ ข้างนอกอาจารย์ส้มให้เรียกพี่ส้มอะน่ารักมาก พี่ส้มพี่ส้มอย่างเงี้ย
สรุปตอนนี้อาจารย์ส้มเป็นอาจารย์พิเศษหรือเป็นอาจารย์ประจำแล้วนะ
ประจำแล้วเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าด้วยมั้งหัวหน้าอะไรสักอย่าง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อคือตอนพี่อยู่อาจารย์โอ้อาจารย์ส้ม nice มากอาจารย์ส้ม nice มากจริงๆพี่พี่เคยพี่เคยเอาแอนแฟงไปอ่านอาจารย์ส้มก็ถามว่าอ่านแอนแฟงด้วยเหรอ อ่าแล้วอาจารย์ก็บอกว่า
อาจารย์ส้มแบบ
กัดกับน้องต้องก็คือเหรอ
อยากให้ลองอ่านมาลาล่า อาจารย์
อาจารย์
หนู
ส้มแบบ
ส้มแบบ
ถูกใจ
ใจดี
ดี
อาจารย์ส้มมาก
มา
มากๆชอบอาจารย์ส้ม
ก
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปตอบคำถาม วี เอส ซี และ Kosen ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันจนจบด้วยนะหวังว่าก็จะ หวังว่าพวกเราก็จะช่วยตอบคำถามแล้วก็เออ ยังไงได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับโรงเรียนของเรามากขึ้นเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมตอบคำถามกันในวันนี้ด้วยนะคะแบบขอบคุณที่เสียสละเวลามาก็วันนี้ไปกันแล้วบ๊ายบาย
ใช่ปะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำไมพี่ถึงย้อมสีนี้คะ
เพราะว่าพี่ชอบ
เออหุย
ไม่มีอะไร ชอบ เธอดูดิ
หนูก็ที่นอนสีชมพูเหมือนกัน
เออสีชมพูหมดเลยเว้ย
ที่นอนหนูก็ชมพู
นี่ก็ว่านี่สีลิปมาสุดแล้วนะ เจอสีลิปทันหยกแล้วน้องกลบมากอะแบบมีไปเลย
แกของจริงมันไม่ได้สดเท่านี้เว้ย
ได้แป๊บนึง